สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลุงพลโหนคดีแตงโมแนะตำรวจให้ทำแบบนี้ขออย่ามีแพะผ่านไปแล้วกว่า1สัปดาห์เต็มกับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์หลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวระบุว่าอยากให้ตำรวจทำงานรอบคอบตั้งใจมากยิ่งขึ้นต้องเข้าถึงบุคคลในพื้นที่และก็บริเวณที่เกิดเหตุให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะตัดสินต้องมองไปที่ความจริงว่าวิดีโอที่กำลังเผยแพร่เป็นวิดีโอจริงหรือเป็นวันที่เกิดเหตุจริงหรือไม่ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเป็นการไม่ปกติผมเชื่อว่าอีกไม่นานความจริงจะปรากฏเพราะมีคนที่เก่งด้านกฎหมายแล้วก็นักวิเคราะห์ต่างๆก็เริ่มเข้ามาไม่ต้องรีบนะครับทำทุกอย่างให้กระจ่างช้าหรือเร็วอย่างน้อยก็ขออย่าให้มีแพ้อยากจะให้เจ้าหน้าที่ทำงานแบบไม่ต้องรีบมากจนเกินไปเพื่อให้น้องได้รับความยุติธรรมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ